อ่าฮะสวัสดีครับ ตอนนี้กลับมาพบกับจอมโจรลูตันกันอีกแล้วมา ตอนนี้ผมจะแนะนำ สถานที่เก็บเลเวลของ Rogue ครับผม Rogue ก็คือ เข้ามานะครับผมตั้งแต่แรกเลย จุดเกิดมาเลยเลเวลหนึ่ง ยังไงซะ คุณก็ต้องตีเจ้าตะ ตะก่าย กระต่ายเออกระต่ายครับผม แน่นอนอยู่แล้วเจ้าตัวนี้ เลเวลหนึ่งถึงห้าครับผม จิ้มเข้าไปเลย เก็บหนังกระต่ายครับ quest แรกจะเป็น quest หนังกระต่ายใช่ไหมเราเก็บหนังกระต่าย เก็บเนื้อ เนื้อมาขายครับผม ส่วนหนังกระต่ายเก็บไว้นะครับผม quest แรกก็จะเป็นอันนี้ quest ของผมยังไม่ครบนะ quest แรกก็มารับที่โต๊ะนี้ครับผม จะเป็น quest หนังกระต่าย และเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บหนังกระต่ายไว้อีก เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าทำไมเราต้องเก็บหนังกระต่ายไว้ ครับผม พอผ่านเลเวลห้าไปแล้วนะครับผม เราก็จะมาเริ่ม ละครชีวิตกันเลย <laughs> เข้าสู่ละครชีวิตด้วยกวางเลเวลห้าครับผม ตัวนี้ นี่จึ๊กนี่ได้หนังกวาง soft hide ตัวนี้เก็บครับผม ต้องเก็บสำคัญเลยครับ เล่นอาชีพนี้ต้องเก็บหนังครับผม ผมบอกแล้วเล่น Rogue นี่หนังชีวิตสุดๆครับผม เนี่ย เก็บหนังครับผม เรื่องต้นไม้เรื่องอะไร อย่าเพิ่งสนใจครับผม หนังกระต่ายกับ หนังกวาง พอมาเลเวลสัก สิบ สิบขึ้นไปก็มานี่ครับผม หนังกวางต่อเลยครับผม <laughs> เราก็มาเก็บหนังกวางเรื่อยๆ แล้วก็ขายเขาครับผม เขานี่ขายไปเลย คือเก็บได้เขากวางก็เราขายไปเลยนะครับผมเลเวลสิบ ตรงนี้ครับผม ส่วนหนังกวางเราเก็บไว้ครับผม เราขายเพื่อทำทุนนะครับ เขา เพราะเดี๋ยวเราต้องมาใช้ ในภายหลัง ไปต่อกันที่หลังจากเลเวลสิบกันแล้วก็ไปเลยครับ วิ่งข้ามไปทางขวานี่เลยครับผมข้ามสะพานไปตอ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 เจ้าหมูป่าเลเวลสิบ นี่ ตัวนี้ก็จะ drop หนังกับเขี้ยวครับผม drop หนังกับเขี้ยว อยู่ไปเลยครับผมจน เอาเท่าที่พอใจเลยอะ่ะ <laughs> จะอยู่จนถึงเลเวลยี่สิบก็ได้ เขี้ยวเราเอาไปขายครับผม คือไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ส่วนหนังก็จะเป็นหนัง soft hide ครับผม หนังตัวเดียวกัน เก็บไว้อีกครับผมคลังต้องรกไปด้วยหนัง เนี่ยครับผม หนังตัวนี้เห็นไหมก็เก็บ นั่นแหละ และเดี๋ยวพอเลเวลยี่สิบแล้ว ไปครับ ดูซิว่า ผมจะพาไปดูว่าหนังที่ผมว่าให้เก็บเนี่ยครับผม เอาไปทำอะไร ณจุดจุดนี้ครับผม เห็นไหมครับ อันแรกเลย item craft หนัง แน่นอนอยู่แล้ว หนังกระต่าย เลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าหนังกระต่ายล้วนๆครับผม ส่วนหมวกหมวกจะเริ่มได้ตั้งแต่เลเวลสามสิบสามครับผม ก็จะใช้เป็นผ้าที่ทำจากหนังกระต่ายตัวนี้ มาที่ชุดกันดีกว่า เริ่มต้นที่เลเวลสิบสองเลยสิบสองแล้วเราต้องใช้ชุด ชุดก็มาจากหนังกระต่ายครับผม แล้วก็ได้ได้ตัวนี้ครับผม มันมีสองวิธีที่เราจะหาได้โดยที่ไม่ต้องเก็บฝ้าย วิธีแรก นี่ครับผม ไม่ใช่ตัวนี้ ร้านค้ากลับไปอีกปื๊ด คือมันจะมีร้านค้าขายอยู่ นี่ครับผม แต่วิธีนี้ผมไม่แนะนำนะสามร้อยห้าสิบ ครับผม แนะนำให้รับซื้อเอาครับผม รับซื้อจากพระจากเมดครับผม เพราะว่าสองอาชีพนี้เขาปั่นฝ้ายเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว เราก็เอามาคราฟเป็นเสื้อกับกางเกงในเลเวลสิบครับผม แล้วพอ อ่า มาต่อกันที่การเก็บเลเวลต่อ พอเลเวลยี่สิบครับผม สิบ สิบห้าขึ้นไปหรืออะไรเงี้ย เราก็มาเนี่ยแหละ นกครับผม นกตัวเนี้ย คือที่ผม ผมไม่ให้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆ ช่วงที่เลเวลสิบให้ไปตีหมูป่า เพราะเหตุผลเราต้องการหนังครับผม เนี่ยครับผม พอเลเวลยี่สิบเราก็จะมาเนี่ยครับ มาตีโครงกระดูกเพื่อเก็บ bone ตัวนี้ครับผม นี่ครับ เก็บ bone ตัวนี้เลย เลเวลสิบ เจ็ด สิบห้าขึ้นไปครับผม แล้วแต่นะว่าคุณจะเก็บหนังไปแล้วก็ craft craft ลงหนังไปได้ถึงเท่าไหร่ ไปถึงกี่ดาว ใช้คำพูดไม่ถูก ลิ้นเริ่มรัวแล้ว เนี่ยครับผม พอโต๊ะเราเลเวลสิบห้า นี่เลยครับ พระเอกของเรา กาโดกเอาไว้ชิงโชคไปเที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่ครับผม ใช้สองชิ้นได้ผงมาหนึ่งอันครับผม อ่า หลังจากนั้นผมว่า เอ๊ะ แล้วให้เก็บหนังกระต่ายไว้ทำไม เยอะแยะนัก มีครับผม นี่ปั่นได้ตัวนี้ครับผม นี่เลยครับ ได้ตัวนี้ที่ไม่ไม่มีขายครับผม มันผมว่ามันน่าจะเป็นพวกเอ็นพวกอะไรพวกเนี้ยที่โต๊ะเลเวลยี่สิบแล้วก็สามสิบหนังกวางโผล่มาแล้วครับผม หนังแกะก็โผล่มา นี่ไง โอ้โห เนี่ยครับผม แล้วเราเอาไปใช้ตอนไหนตอนเลเวลสามสิบครับผม นี่เริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย จากตัวนี้ผงกระดูกครับผม เริ่มจากตรงนี้เลยครับ และที่สำคัญคืออาชีพที่ใช้โต๊ะหนัง ก็จะมีแค่โลกเท่านั้น <laughs> ใช้ใช้ร่วมกับอาชีพอื่นไม่ได้เลยครับผม พอสักประมาณเลเวลยี่สิบมา มาต่อกันเลเวลยี่สิบครับผม มาแล้วโครงกระดูกตัวนี้ครับผมล่าหมวกเหลือง หมวกเหมืองครับผม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไล่ไปเก็บโครงกระดูกไปเรื่อยๆครับผม เราถ้าโชคดีเราก็จะได้หมวกสีเหลืองตัวนี้มาครับผม ข้อดีมันคือยังไง ใส่เลยดีกว่า คือมันทำให้เลือดเด้งเร็วครับผม นี่ตรงนี้นะจุดจุดนี้ไปต่อปึ๊บ แล้วเราก็ไล่ขึ้นมานี่ครับผม เห็นไหมมอนเลเวลยี่สิบเจ็ด เราก็อยู่จนประมาณเลเวลยี่สิบ กว่าๆใช่ไหมครับผม เนี่ย คือยี่สิบห้าเราจะมี skill skill ตัวนี้ผมให้ดูก่อน ไอ้กดผิดกดผิดโทษทีครับผม skill ล่องหนครับผม skill นี้ ความสามารถของ skill นี้ก็คือตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ ก็คือมอนจะไม่เห็นตัวผม ผู้เล่นอื่นๆก็ไม่เห็นตัวผม เข้าปาร์ตี้ก็ได้นะครับผม จากจุดที่เป็นโครงกระดูกตรงเนี้ย จากเลเวลเข้าปาร์ตี้ แต่พอเลเวลยี่สิบห้าปุ๊บ เราก็จะใช้ skill ล่องหน skill นี้มันก็คือ เนี่ยครับผม dealing dealing อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ bonus damage ก็คือถ้าเราหายตัวใช่ไหม แล้วเราใช้ skill อัดเข้าไปเลย ปั้งเข้าไปอย่างงี้ปึ๊บ อ้าว คือเราใช้ skill อัดเข้าไป เนี่ยครับ มอนก็จะไม่โจมตีเรา เราใช้ skill เข้าไปงี้ เห็นไหมร้อยยี่สิบสี่ครับผม ปึ๊บ ตรงนี้เรา เอ้เขี้ยวนี่คือหลังจากทำ quest แล้วก็คือเราก็เอาไปขายครับผม ขายโยน เอ็น พี ซี เลย เพื่อที่เราจะปั๊มเงิน G ต่อ นี่กระดูกคือของโปรดของเรา มาดูกันนะครับว่าถ้าเราไม่หายตัวแล้วเราโจมตีปกติ มาดูที่ตัวหมาเนาะ เมื่อกี้เราตีหมาเนาะ นี่ ตัวนี้เลเวลสามสอง นี่ครับผม เห็นไหมครับ มันก็จะเหลืออยู่แค่หกสิบกว่า skill เดียวกันที่เราใช้ เพราะฉะนั้น skill ล่องหน ผมก็ใช้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เก็บกระดูกครับผม เก็บกระดูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเลเวลเราอยู่ที่เลเวลสามสิบ สามสิบเอ็ดครับผม skill ล่องหนของผมก็ยังใช้ได้ผลอยู่ หรือถ้าเบื่อเบื่อตอนเลเวลยี่แปดยี่เก้ายี่สิบ up up อะไรเงี้ยครับผม เรามี quest อยู่ที่ปีกค้างคาวใช่ไหมต่อจากเขี้ยวหมามาที่ปีกค้างคาวครับผม เนี่ยครับค้างคาวก็จะเลเวลสามสิบกว่าเห็นไหมยี่แปดยี่เก้าสามสิบหาปาร์ตี้ได้ ก็ตรงนี้เลยครับผม ตอนที่เราอยู่ในปาร์ตี้เราก็หายตัวแบบนี้ครับ เพื่อที่มอนจะไม่โจมตีเรา และคือเราอัพ Attack Power อย่างเดียวมาโดยตลอด เพราะฉะนั้น พอ Warrior ลากมอนเข้ามารวมกลุ่มแล้ว ถ้าในกลุ่มไม่มี mage มีแค่ priest อะไรเงี้ยเราก็เกาะกับ priest ไว้ แล้วเราค่อยเผยตัวโดยใช้ skill แบบนี้ปั๊บมันก็จะเคลียร์มอนครับผม เคลียร์มอนเสร็จ มาต่อกันที่เลเวลสามสิบสองสามสามสามสี่แล้วแต่นะครับผมว่าจะไหวตอนไหนสามสิบสอง up มานี่เลยครับผม ไอ้เต้าหมวกแดงครับผม คราวนี้เราจะไม่มีปาร์ตี้แล้ว เราจะลุยเดี่ยวแล้ว ก็คือหายตัวแบบนี้ครับผม และที่ผมบอกว่าทำไมผมใส่หมวกสีเหลือง และทำไมผมไม่ใส่หมวกเลเวลสามสิบ ดูค่า Attack ตรงนี้นะครับผม เราอัพ Attack Power อย่างเดียว เพียวๆไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรามี Attack Power ที่สูงอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้หมวกก็ได้ ที่เราต้องการก็คือ การฟื้นเลือดที่เร็วขึ้นครับผม เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัว หมวกสีเหลือง แต่ผมไม่แน่ใจว่าหมวกสีแดงดีไหม และเมื่อกี้ที่เราบอกว่าผมให้ไปตีค้างคาวนะครับผม บางทีโชคดีก็ได้โล่อันนี้มา ผมลองเปรียบเทียบดูแล้วนะ โล่กระดูกกับโล่อันนี้ แล้วก็โล่ที่ craft มา คือโล่ตัวนี้ครับผม เห็นไหมโล่ที่ craft มาก็จะให้แค่ค่าป้องกัน ให้เลือด แล้วก็ค่า dodge ที่ตอนนี้มันยังไม่ส่งผลในการหลบหลีก เพราะว่าค่าค่าหลบหลีกเราน้อย เนี่ยครับ เสื้อก็จะบวก แต่ถ้าเป็นตัวเลเวลสี่สิบ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง เราก็ใส่ไปเลยโล่ตัวนี้ ส่วน มีดดาบหรืออะไรก็แล้วแต่ความแรงครับผม เราก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วผมจะให้มาดูว่าทำไมผมใส่หมวกเหลืองกับโล่ โล่ไอ้ ฟื้นเลือด เอานะครับผม นี่ครับผม เม็ดละร้อยยี่สิบเอ็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็ตีมอนไปเรื่อยอย่างเงี้ย นี่ อันนี้ตีธรรมดาห้าเก้าเห็นไหมครับผม เลือดผมยุบไปขนาดนี้ละ ผมลองหนมาปึ๊บ คราวนี้ผมก็ต้องรอ รอเลือดเด้ง อ่า ใช้คำว่าเลือดเด้งดีกว่า ปึ๊บ ใช่ไหม ถามว่า ก่อนที่เราจะหายตัวถ้าฮิวเรายังอยู่ เห็นไหม เลือดเราก็จะเด้งเร็วกว่า ฮิวเรายังอยู่กดฮิวก่อนนะครับผม แล้วก็หายตัว มันก็จะไวขึ้น นี่ครับผม ผมสามารถชนมอนได้ไม่เกินสองตัวนะครับผม สามตัวนี่คือจุกแล้ว เนี่ยแบบเนี้ย ปึ๊บ แล้วก็มาเก็บปั๊บ เห็นไหม คือถ้าเลือดเราอยู่ที่ประมาณครึ่งข้อนหลอด เราสามารถใส่ต่อได้เลยครับผม เนี่ยครับ ปั๊บ ส่วนลูมินตัวนี้ นี่เราก็ฮิวก่อน แล้วก็หายตัวปึ๊บ เพื่อฟื้นเลือด แต่ถ้าเลือดเราอยู่ระยะเนี้ย เราต่อเนื่องได้เลย ลูมินครับผม ตรงนี้ผมเก็บลูมินไว้ สองร้อยห้าสิบ ชิ้น แลกเป็นลูมินชิ้นใหญ่ครับผม แล้วก็ใช้ลูมินชิ้นใหญ่ประมาณ สิบห้า ชิ้น ไปแลก ม้ากระดูกหรือเปล่าผมยังยังสะสมไม่ครบครับผม ณ จุดจุดนี้ ที่เราต้องระวังคือมอนตัวนี้ครับผมที่มันยิงระยะไกล เวลาเราหายตัวมา เราต้องสังเกตว่ามันอยู่ระยะไหน แต่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกับไอตัวหมวกแดงนี่ เราสามารถโผล่ไปที่ตัวนี้ครับผม ใช้ skill ที่ตัวนี้เพื่อให้หมวกแดงมันเดินเข้ามาหา นั่นก็คืออีกเทคนิคนึงในการเก็บเลเวลครับผม แต่ map นี้รู้สึกว่ามันจะมีหมวกแดงลายล้อมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณสามวันครับผม หมวกแดงยังไม่ตกเลยนะ นี่เห็นไหม เนี่ยปั๊บ คือเราโจมตีโดยที่ไม่หายตัว มันก็จะอยู่ที่ราวๆเนี้ย พอเวลาเราเข้าตีเราก็ต้อง ให้เขาเข้าใจด้วยว่าไอการที่เราหายตัวมันมีสองเหตุผล เหตุผลแรกคือหลบเลี่ยง โดนมอนโจมตี ซึ่งเขาก็จะคิดว่าเออมีพิษอยู่แล้ว ส่วนที่สองก็คือ damage ของเราที่เพิ่มขึ้นครับผม ตรงจุดนี้เห็นไหมครับ ปั๊บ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  ป๊าบ ส่วนอาวุธที่ผมเห็นว่าเหมาะเหมาะที่สุดนะครับผม ผมมองอยู่สองสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือหอก นี่ตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบ พวกหนอนพวกนี้เลเวลสี่สอง แล้วก็พวกแกะพวกนั้นน่ะ ผมลองตีดูละ เหนื่อยเปล่า นี่ครับผม ลูมินเม็ดใหญ่เอามาแลกที่ตัวนี้ครับผม เห็นไหม ก็จะได้เป็นของครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ ดาบมีดที่ผมใช้ก็คือผมแลกตัวนี้มาครับผม เอาคัมภีร์แล้วก็ไป craft อีกทีหนึ่ง แต่จริงๆแล้วที่อยากใช้จริงๆก็คือดาบเลือดตัวนี้ครับผม เพราะว่าตอนนี้เลเวลผมได้แล้ว อ่า แล้วพอเลเวลสี่สิบปุ๊บ ก็เนี่ยครับ ข้ามค่อมมาไอ้แกะดำตัวนี้เลย เห็นไหมเลเวลสี่สิบสอง แต่ถามว่าเราไหวไหม เราก็หายตัวป๊าบเข้าไป ชึบชึบชึบ ทุก skill หันหน้าให้ดีครับผม แล้วก็ใส่ไปป๊าบ ก็ได้อยู่นะครับผม อี เอ็กซ์ พี แต่ตรงจุดเนี้ยเราจะไม่ได้กระดูกหรือ bone ที่จะเอาไปอัพโต๊ะ เราจะได้แค่หนังหนังแกะครับผม หนังแกะแล้วก็น่าจะเป็นบูเป็นขนแกะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันตีง่ายกว่ากระดูกตัวนั้นนะ แต่ถ้าไอ้หมวกแดงผมว่าเก็บยาวๆแล้วก็อัพโต๊ะไปก่อนดีกว่า โอเคครับผม วันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำสไตล์ผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับผม แนะนำในสไตล์ผู้เล่นคนหนึ่งครับผม ที่มีใจรักในการเล่นโลก หนังชีวิตจริงๆ <laughs> ไป กลับไปที่โรงหนัง เออ ก่อนจะจบ ผมก็มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องขี่ม้า คือการหายตัวของโลกอ่ะ มันทำให้มอนไม่เห็น ใช่ไหม แต่ถ้าเราขี่ม้าเราก็ไม่สามารถล่องหนได้ครับผม <laughs> ผมผมชอบเดินโดยที่มอนไม่โจมตีเรามากกว่าที่ว่าจะขี่ม้าไปจวดแล้วก็ไปตกตกม้าตรงหมูป่าอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะ มันก็มีจุดหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดไปในต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิป ก็คือเรื่องของโรงหนังโรงเนี้ยครับผมโรงฟอกหนัง คืออย่างที่เห็นมันก็สามารถสร้าง สร้างอาวุธได้แค่อาชีพเดียว เสร็จแล้วที่เหลืออย่างโรงไม้อยู่ข้างๆกันเลย มันก็เลยดูให้เหมาะสมกับว่าจะเป็นของโลก แต่พอเราไปดูที่โลกจะใช้ได้ ตรงนี้ก็คือธนูเหรอ ธนูมันก็เพิ่ม critical damage กับ critical chance ซึ่งเป็นอัตราติด critical ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีผลเช่นเดียวกันกับค่าหลบหลีกครับผม เพราะฉะนั้นก็มาดูกันที่ค่า Attack เจ็ดสิบสอง ครับผม ตัวนี้เทียบกับมัน ของที่เรา craft มาจะเป็นสีขาวใช่ไหมแต่ของที่ได้จากสมุดจะเป็นสีเขียวสีฟ้าขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันใช้งานได้ดีกว่าอยู่แล้วครับผม แล้วพอมาถึงจุดเนี้ยผมคิดว่าโต๊ะไม้สำคัญแค่โล่ครับผม โล่ที่เราต้องใช้ในแต่ละเลเวล เนี่ยครับผมก็จะเป็นโล่สามสิบซึ่งเพิ่มค่า dodge ให้จากเดิมนะ ค่า dodge เจ็ดเพิ่มอีกสาม สามแล้วถ้าเกิดผมคลิปก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปดูนะ ว่าผมลง dodge หมดเลยหกสิบแปดแต้ม เราแทบหลบหลีกไม่ได้เลยได้นิดหน่อยถูกต้องไหม และถ้าแบบผมเปลี่ยนมาใส่ชุด โล่ที่เพิ่มมาอีกแค่สามอ่ะ <laughs> คุณคิดว่ามันจะหลบหลีกพ้นไหมมันก็ไม่พ้นนะ เพราะฉะนั้นโล่ก็อาจจะเป็นกระดูกเพิ่มป้องกันเพิ่มเลือดหรือเพิ่มอะไรไป หรือเป็นโล่ค้างคาวแบบที่ผมใส่มันก็โอเค หรือไม่คิดจะใส่โล่เอาแรงเข้าว่าไว้ก่อนเลย ขวานครับผม ไปดู ผมเล็งขวานตัวนี้ไว้ คลิป เนี่ยครับผม ขวานตัวเนี้ย จริงๆแล้วผมอยากให้มันมีขวานสีฟ้าด้วยนะเลเวลสามสิบแปดเห็นไหมครับ มันมี Attack Power ให้ตัวนี้ ซึ่ง Rogue เราอัพ Attack Power อยู่แล้ว แต่ถ้าได้ตัวนี้เสริมขึ้นมา เฮ้ย คือเวอร์วังดีอลังการเลย โล่เรามันบวกแค่ dodge ยอมเสียตรงนั้นไปเพื่อที่รับ Attack เพิ่ม อย่างที่สองค่า Attack ข้างบนมันเป็น two hand ใส่โล่ไม่ได้อยู่แล้ว ส่วน Critical Damage อย่าไปคิดมันครับ โอกาสติดแทบไม่มีประมาณนั้น <laughs> ก็จบคลิปสำหรับการแนะนำสถานที่เก็บเลเวล Rogue ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสี่สิบและแนวทางการเล่นบางส่วนในสไตล์ของผม ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม และเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตมาใหม่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อ เพื่อให้เพื่อนๆรับชมในสายของ Rogue กันอีกต่อไปครับผม สวัสดีครับ